เอาแล้วครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันใน part ที่ 2 นะครับผม กับเกมแหกคุก วันนี้อยู่กับผมเบส 346 นะครับผม เราจะมาแหกต่อจากภาคที่แล้วนะครับผม จะเป็นยังไงไปชมกันเลย อันนี้อาจจะได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ต้องเขย่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แปด แปดอยู่ไหน แปด อ่ะ นี่แปด เจ็ด เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เอาเลขหาย เอา เวรกรรม เลขหาย สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เอา เลย เลยอีกแล้ว อะไร อ่ะ นี่มัน Z เดี๋ยวนะ ห้าเหรอ อ๋อ ปะโถ ไปกันเลย ไปด่านต่อไป ไม่รู้จักไหม โฆษณาจัง ไม่ได้จ่าย จ่ายให้ใคร อะไร อ่านไม่ออก โอ้ยครับ ด่านต่อไปนะครับผม จะเป็นยังไง เฮ้ย มันจะมาไหม ตอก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  เฮ้ย มันมา เฮ้ย ไม่ใช่ มีตัวหลอกล่อด้วย ตอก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  ไปช่วย ไม่ นายทำไร เอาเปล่า ผมมองเพดาน ผมมองเพดานเฉยๆ เอา ทำต่อ ทำต่อ ตอกเข้าไป ตอกเข้าไป เฮ้ย จะแม่ อย่าให้รู้นะว่าทำอะไร นะ ทำต่อ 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 ใช่ไหม แหม ไอ้เพื่อนเวร Yes โอ้ย จิ๊บจิ๊บ ด่านต่อไปกันเลย Alright ด่านนี้อีกแล้ว โคตรจะยาก กระตก ชวบ โอ้ย โอ้ย ไม่โดน โธ่ ชีวิต เก็บเข้าไป ไม่โดน จะผ่านไหมเนี่ยด่านเนี่ย นี่นายเดินกันช้าๆหน่อยสิเฮ้ย ปาเธอ จะเทนี้ โอ้ ไม่น่าเลย โดนจับได้เลย เซ็ง คนสุดท้ายมาเลยคนสุดท้าย อ้าว ป้า โคตรง่าย โอ้ย กระตุก เอาใหม่ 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 Yes คนแรกผ่านไป เร็ว นายเดินเร็วๆหน่อยเถอะ เดินเร็ว โอ้ย ไม่ถึง เร็ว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  พวกนายที่เดินยืดยาดกันจังเลยนะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน เอ้า 3,000 ปีต่อมา ตุก โอ้ย เกือบโดนเห็น เร็วกันหน่อยสิพวกนาย เฮ้ย เอาไงเดี๋ยวมอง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  เร็วหน่อยนาย โอ้ย นายพวกนายนี่ยืดยาดกันจริงๆเลย นี่นี่นี่ อย่างนี้ก็ได้เหรอ กระตุกกระตุก หยิบมาเลย เร็วๆอีกอันเดียว ดูท่าจะไม่ทัน นั่นไง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 4,000 ปีต่อมา เร็ว อย่าให้เจ้าหน้าที่รู้ เรามาหยิบปั๊บ ไม่ถึง คือ มองมอง เอาหยิบปั๊บ อย่ากระตุก เร็วได้ไหม หยิบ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 ไปหยิบอะไรแล้วนะ โอ้ โอ้ย ไม่ถึง ทำไมมันไม่ถึงอะ ถึงแล้ว เก็บไปเร็วเร็วเร็ว ไม่ถึง โอ้ย อันเดียว อีกอันเดียว จะผ่านแล้ว อันเดียวเท่านั้น เยส ผ่านแล้ว ภายใน 5,000 ปี <laughs> ด่านต่อไป อะไรเนี่ย อะไร พลังงานหมดเหรอ เอาละครับ พลังงานหมด งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์วนไปนะครับ